มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ตั้งอยู่ที่เลขที่ 200 หมู่ที่ 11 ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง กิโลเมตรที่ 616 ถนนพหลโยธิน ห่างจากตัวลำปางประมาณ 16 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ได้มีคณะที่เปิดสอนอยู่ 3 คณะค่ะ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ค่ะ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ได้เปิดสอนทั้งหมด 3 สาขา คือ สาขาการบัญชี สาขาศิลปศาสตร์ สาขาบริหารธุรกิจค่ะ ตึกที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะคะ คือตึกสาขาการบัญชีค่ะ ตึกอาคารอเนกประสงค์นะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึกสาขาการบัญชีค่ะ ซึ่งโรงอาหารนะคะ จะอยู่ข้างๆกับอาคารอเนกประสงค์อีกทีนึงค่ะ อาคารเรียนรวมและตึกอาคารวิทยาการนะคะ จะตั้งอยู่ข้างๆกันค่ะ โดยคนส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ จะเรียกกันว่าตึกแฝดค่ะ ภายในตึกอาคารวิทยาการนะคะ จะมีห้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ และห้องสมุดค่ะ ตู้สีเขียวที่ทุกคนได้เห็นนะคะ คือตู้ที่ใช้สำหรับการรับคืนหนังสือค่ะ นักศึกษาสามารถมาใช้บริการยืมหนังสือและคืนหนังสือได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ หนังสือที่อยู่ภายในห้องสมุดนะคะ ก็จะมีหนังสือหมวดต่างๆด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการใช้ชีวิต เกษตรศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และรวมไปถึงหนังสือให้ความรู้ทั่วไปต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีหนังสือนิยายนะคะ ให้นักศึกษาได้อ่านเพื่อคลายเครียดด้วยค่ะ เมื่อเลือกหาหนังสือต่างๆ ตามความต้องการได้แล้วนะคะ ที่ห้องสมุดก็จะมีที่นั่งนะคะสำหรับให้นั่งอ่านหนังสือค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ วิวทิวทัศน์ของตึกอาคารวิทยาการค่ะ บริเวณลานกว้างหน้าเสาธงนะคะ มีไว้เพื่อทางมหาวิทยาลัยนะคะ จะจัดงานต่างๆนะคะ ให้กับนักศึกษาอย่างเช่นในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการจัดประเพณีลอยกระทง ซึ่งภายในงานนะคะ จะมีการขายของ มีดนตรีสด และก็การประกวดนางนพมาศค่ะ จุดต่อไปที่เราจะพาไปดูนะคะ คือตึกฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาค่ะ ภายในตึกนะคะจะประกอบไปด้วย สโมสรนักศึกษา ห้องสำหรับติดต่องานกยศ โรงยิม แล้วก็ห้องพยาบาลค่ะ ถัดจากอาคารฝ่ายกิจกรรมนักศึกษานะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ ภายในมหาวิทยาลัยก็ยังมีศูนย์วิจัย เพื่อให้นักศึกษาได้ศึกษาพันธุ์พืชและวิจัยอาหารอยู่ด้วยค่ะ บริเวณสองข้างทางก็จะมีสวนผักและผลไม้ที่นักศึกษาได้ทำการปลูกและวิจัยอยู่ และเส้นทางที่จะไปยังศูนย์วิจัยก็ยังสามารถมาเดินและวิ่งออกกำลังกายได้ในตอนเย็นๆค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ น้องๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเรียน กันได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง แล้วก็ขอจากไปด้วยบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยๆข้างบนมอด้วยนะคะ